สวัสดีครับ นี่แล้วก็ วันนี้ก็มีเมนูมาฝากกันอีกนะมาทานข้าวด้วยกัน นะครับ นี่ นะครับ ถั่วงอกนะกับลูกชิ้น นะครับ แล้วก็มี ปลากระป๋องปลากระเพรานะไม่ใช้น้ำมันนะครับ แล้วก็นี่มีผักนะดอกอัญชันลูกโดดนะครับ กระเทียมพริกไทยอ่อน ยอดมะม่วงเล็ดล่อนะแล้วมะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วก็ ผักสลัดเมืองไทยนะก็ watercress อะไรเนี่ยเขาเรียก นะครับ นี่ มาทานด้วยกัน นี่ฮะ ถั่วงอกกับลูกชิ้น อืม ลูกโดดนะครับอืม อืม กระเทียมนะครับ ปลากระป๋อง ดอกอัญชัน ดอกอัญชันเนี่ยอร่อยนะครับ หวานมาก พริกพริกไทยอ่อน <coughs> สลายไขมัน นะ ถ้าไม่มีพริกไทยอ่อนนะก็เป็น ตัวช่วยก็จะเป็น เอฟ บี นะครับ ม่วงเลยล้อครับ ผัดถั่วงอก Watercress ผักสลัดเมืองไทย ว่า อีกชื่อบ้านๆเขาจะเรียก ราน้ำนะครับ ราน้ำ เป็น เมนูนะเพื่อสุขภาพได้นะครับโดย ผัดเนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ ใช้แค่นิดเดียว มาครับถ่ายด้วยกัน
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย